ในช่วงที่ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับโรคร้ายอย่างไวรัสโควิด สิบเก้า โดยยังไม่รู้ว่าจะหาทางยับยั้งให้สิ้นสุดลงเมื่อไหร่อย่างไร หลายภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ต่างทำงานกันอย่างหนักที่จะช่วยป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเร่งด่วน เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าวสิ้นสุดลงโดยเร็วที่สุด อีกด้านหนึ่งที่สร้างความกังวลให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก คือเรื่องของการขาดแคลนอาหาร ซึ่งปัจจุบันมีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่ตื่นตัวด้านการขาดแคลนอาหาร จึงไปซื้ออาหารแห้ง อาหารแช่แข็ง อาหารกึ่งสำเร็จรูป และอาหารแปรรูปมากักตุนไว้ เนื่องจากกังวลว่าจะไม่มีอาหารเพียงพอในสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรมการพัฒนาชุมชนจึงได้แนะนำการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองในครัวเรือน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามโครงการ เก้าสิบ วันพิษณุโลกสู่ความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งเป็นการน้อมนำเอาแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการสร้างพื้นฐานความพอมีพอกินพอใช้ของประชาชนเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ในสภาวะวิกฤตโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ด้านนายไพบูลย์ ณ บุตรจอม รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นหนึ่งในบุคคลตัวอย่างในการปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองในบ้านพัก ได้เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลก หันมาปลูกผักไว้รับประทานเอง หากมีพื้นที่มากก็สามารถทำเกษตรทฤษฎีใหม่แบบผสมผสาน จะทำให้มีพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเองตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นห้วงเวลาที่ทุกคนต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ การปลูกผักไว้รับประทานเองในครัวเรือน จึงถือว่าเป็นการประหยัดปลอดภัย และลดอัตราการเสี่ยงต่อการไปสัมผัสผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อีกทางหนึ่ง ที่สำคัญจะทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหารได้อย่างยั่งยืน
ก็วัตถุประสงค์ก็ มีสามอย่างหลักๆ ก็คือหนึ่ง ลดรายจ่าย ครับให้พี่น้องประชาชนในระหว่างภาวะวิกฤตคือเชื้อไวรัสโคโรนาระบาดช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านใช่ไหมอย่างที่สองก็เสริมสร้างรายได้ระดับ ระยะสั้นให้พี่น้องประชาชนปลูกผักก็สามารถเก็บไปขายได้ อีกอย่างหนึ่งเป็นการ สร้างความมั่นคงทางอาหาร ระดับครัวเรือนและชุมชน คือในเมื่อเราอยู่บ้านระหว่างเชื้อโรคระบาด ก็ไม่ต้องไป ตลาดให้เจอพี่น้องประชาชนที่เป็นชุมชนหนาแน่นก็เก็บกินที่บ้านเหมือนบ้านพักผมตอนนี้ ก็สามารถมีทุกอย่างก็อย่าง ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่ในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องกินก็คือพวก ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก ผักต้นหอมผักชีอะไรต่างๆเป็นต้นอย่างเงี้ยที่เราต้องปรุงอาหารในอาหารของคนไทยเรานะครับ
ท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ หากพี่น้องประชาชนชาวไทย ตั้งสติและยึดถือแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ ก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นสัญญาณที่ดีในการมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำให้สามารถฝ่าฟันอุปสรรคโรคร้ายโควิด สิบเก้า นี้ไปได้อย่างแน่นอน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลก รายงาน